ไม่มีแล้วสูทดำโลโก้นี้ไม่มีอีกแล้วครับ
ถ้าถามมันไม่อยากเล่นกันแล้วหรอ ทุกคนอยากเล่นหมดเลย
เดี๋ยวต้องสรุปให้สั้นๆแก๊งเราอ่ะตั้งมาเพื่อเล่นจริงๆ เดินแรงตามบริบทแก๊งอ่ะมาเฟียมึงจะเดินเบาเหรอเป็นมาเฟีย
ไม่รู้อ่ะกูก็ขอบคุณพวกมึงนะเว้ยที่มากันจนถึงอันเนี้ย สิ่งที่มันมีทุกวันนี้ได้อ่ะเพราะว่ามันมีพวกมึงเว้ย
เฮ้ยพวกมึงรู้ว่าความหมายของของคำว่า one shot อ่ะมาจากอะไรรู้ป่ะ
เออ ใช่บอกบอกวันนี้ไปเลย
ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวฟัง Tiger พูดไอ้เหี้ยคำนี้มันต้องเป็นคนคนนี้เท่านั้นไหม
คำว่า one shot อ่ะ มันเหมือน
รอดูนะทุกคนวันนี้แหละวันสุดท้ายแล้วสิบหกคนที่อยู่
ศูนย์เก้าห้าเนี่ย
ลาก่อน โอ เอส ไม่มีอีกแล้วครับ
จำได้
spoil ตั้งแต่ชื่อ stream แล้วเนาะ
ครับ
นี่ไงพี่หนุ่ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วไปเลยป่ะครบยังอ่ะ
ไปไปครบแล้วไป
ไปดีเดินมาเลยสภาไซมอน
ไม่มีแล้วสูทดำโลโก้นี้ไม่มีอีกแล้วครับ
ใครจะเป็นคนพูด
ผมเองมึงเลยหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงรอเพื่อนมาพร้อม
เดือซอเนี่ย
วันช็อต
เดินตาตา
มาขอยุบแก๊งครับ
หมดส้มที่ใครไปนะแมรี่
ทำไมมีปัญหาอะไร
ก็ยังไม่ถามเลย
แมแมรี่น่ารักมาก
ไม่ผมบอกก่อน
ทำไม
นะครับสภา
ถามได้ปะ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงยุบถามได้ไหม
รอติดตามครับ
เขาป่วยเขาป่วย
ไอ้สภาเสียงเป็นเอ้ยโทษครับพี่
เขาป่วย
ไม่ไม่ไอ้ไอ้เขาซอ Saw Rayum ครับความดูหมิ่นสภา
ขึ้นโก ทำไมอ่ะ
ปรับห้าแสนเลย
ไม่ไม่ไม่เอาเป็นงานเป็นงานมายุบแก๊งครับ
เอาเป็นรายการ ปิ้พูดก็ได้ปิ้งพูดเออ
ครับ ปิ้งพูดเลยปิ้ง
ก็อันอันนี้คิดดีแล้วใช่ไหมที่ยุบ
ก็ไต่ตองมาดีพอสมควรเลยครับ
ไอ้สภาเป็นอะไรวะสภาสุดแดงวะเนี่ย
โอเคครับ ก็ ก็ขอบคุณ อันนี้เป็นตัวแทนสภานะ ก็ขอบคุณ
อ๋อเข้าเมืองไม่ได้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 
ที่ เคย ได้เล่นอยู่ภายใต้สภานะครับ ก็
หนูไม่ได้ยินพี่พูด
ยินดี
ขอ
ได้ไหม
ขอคนอื่นได้ไหมครับพี่ผม
ยินดี ยินดีมากๆครับ ยินดีมากๆกับสภายินดีมากๆจริง ๆ แต่มันถึงเวลาแล้วครับ มันนั่นแหละครับ ไปเข้าแถว one shot ให้สภาเขาจัดการ
มาช่วยทำเอกสารหน่อย
สงสารพี่ไซมอนว่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าแหบมีเสน่ห์หรือเปล่าวะ
เขาไม่สบาย
เขาไม่สบายอย่าอย่าปั่นเขาเยอะไอ้เหี้ยเขาไม่สบายอยู่
สภาร้องไห้
อะไรวะ
เฮ้ยยืนเข้าแถวก็ลุงไซมอนเลยไหม
เอา
เร็วให้เขาทำงานเลยไหม
แหม สติดีมากมั้งมึงอะ
ไปตรงไหนตรงไหนไปแต่งไปเลย
ถอดรองเท้าหน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันหน่อยนะ จบแล้วอ่ะ
ทุกคนทุกคนออกวอออกวอเดี๋ยววอปะออกวอเลย
ไอ้แกงขับนะกูโจทย์แค่นั้นแหละ
ถึงเวลาแล้ว
ไม่มีวอแล้ว
อีหมวกกัน
เราจะได้ตังค์ปะ
ไม่มีวอคุยกับเพื่อนแล้วอ่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีวอคุย
ได้ตังค์ปะวะไอ้ปิง
ได้อะไรไม่ได้อะไรสักว่าเลย
สองแสนไม่ได้หรอ
ไม่ได้วอจ่ายทิ้ง
อ๋อเหรอจ่ายทิ้งเหรอโอ้ยเยอะ
แล้วไปขายต่อแก๊งอื่น และเยี่ยนต่อเถอะเข้าแถวนี้
ถึงเวลาแล้ววันช็อต
ครับรู้แล้วครับว่าอยู่แก๊งวันช็อต
ไม่มีอีกแล้วครับ แล้วไม่จะไม่มีชื่อ OneShot อีกแล้ว
ไอ้ผัก
คนต่อไป
สมน้ำหน้าวิเสียตังค์
ไอชอ
ไปเรื่อยผมจะไม่ได้โชว์
พัดเจ็ด
เอาแล้วทำไมเอาบัตรแก๊งไปทำไม
แปลว่าผิดสำหรับวิทย์อะแปลว่าผิด
เอาออกแก๊งเขาไม่ให้เอาออกเลยไงวะพี่ถามจริงเหรอไอ้มาโชว์ที่อะไรเยอะแยะวะ
ไอ้ผักไอ้
ออกไปนี่โดนแน่นะไอชอเนี่ยโดนกระทืบเลย
เอากูประชาชนยังไง
กระสุนครับกระสุนเลย
อ่ะแล้วเพลงกูโดนปรับไหมเนี่ย
ผมไม่เห็นนะ
ไม่มึงลองปั๊มนี่นั่นแหละโดนแน่
ไปหมดแล้ว
โอเคครับไม่เป็นไร
เรือเรือสามสิบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อมีปั๊มก่อนออกด้วยเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้ใช้กันพี่
ใครใครมีเพลงที่จะออกแก๊งเอามารวมนี่ก็ได้เดี๋ยวเก็บให้
เจอ
ประชาชน
กินเป็นเหี้ยอะไร
คิมยังไม่ยืนเฉยๆจะโดนดุอีก
ไอเหนียวไอเหนียว
เขาบอกอยู่อย่าเข้ามาใกล้ก็ขยับไปใกล้
จบลงแค่นี้นะครับตำนาน OneShot KKTown ตั้งแต่ขึ้นแก๊งมารอบหลังก็ถ้าเล่น story จริงๆยังไม่แพ้แต่แล้วเราก็ยังไม่ได้เจอแบบ แก๊งอย่างเช่น โอ พี แบ็คคันนิ้งหรือเคส
ไอ้ไอ้ผู้ชายที่สูบบุหรี่อยู่ด้านหลังอ่ะเขาพกเพนครับ
ไม่มีครับไม่มี
มันชื่อวิทยาพกเพนครับ
ไม่มีไปอยู่ไหนครับน่าจะเลิกซะส่วนใหญ่มันมีเหตุนะครับรอติดตามดูที่เพจได้เลยเหตุที่เรายุบ
คิมจะโชว์บัตรทำไม
บอก
มีมีเหตุ
ไอ้ข้างหลังมันทะเลาะอะไรกัน
จำชื่อกูไว้เข้าใจป่ะไฮชอ
มีวิทย์คนเดียวที่ไปซิกตี้ไนน์
ตามหลัก
ที่เหลือก็น่าจะประชาชนส่วนไก่ปิ้ง Chet Tha High Shaw เลิกเล่นครับ
พูดอะไรล่ะพูด
ตรงนู้นบอกได้ไหนครับพี่
อ๋อให้ให้ให้เล่าเลยไหมเอาแบบละเอียดเลยป่ะ
น่าสนใจ
เครือกาย
ไอ้ยากายสัตว์
ที่มันเป็นเหี้ยอะไร
เออให้แบบให้ให้พูดให้ฟังให้แบบให้หมดเลยป่ะล่ะว่าทำไมอะไรเงี้ยเออเอาแบบเอาแบบละเอียดเลยป่ะล่ะ
ร้อยครับ
ขอบคุณครับ
รบกวนโชว์บัตรประชาชนหน่อยครับ
เออละเล่นละเล่น
เปิดเพื่ออะไรวะการ
นี่ทำอะไรหรือ
ไอ้ผักโชว์บาทอีกแก
ไอชอจะไปอยู่ไหนต่อเขาถามเนี่ย
เนี่ยคนตัวครับ
ไปไปพอพอถามถามแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดแล้ว
ได้แล้ว
ขอบคุณครับ ลุงเหรอลุงยังไม่รู้เลย
คิมแน่ยังต้องส่งมาทำไม
ติดเซลนะ
อ่ะพูดดิพี่ไฮเนี่ยเนี่ยพูดเนี่ยผ่านผมด้วยเนี่ยผมก็นี่อยู่เนี่ยคนดูเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ย
จะแชร์บัตรอะไรกันนักหนาเนี่ย
พูดอะไรล่ะ
ตรงนู้นวิทย์
พี่ก็พูดออกมาเลยที่พี่อยากพูดที่พี่พูดให้ผมฟังหลังไมค์อ่ะพี่ก็พูดออกมา
หรือจะเอาวงนู้นอะวงนู้นหรือจะเอา
เรื่องที่ไอ้คิมนัดเด็กเข้าคอนโดหรืออะไร
ไอ้ไอ้เขาเถิบมาตรงนี้หน่อยเขาเถิบมาตรงนี้หน่อย
นี่คนจะพูดของจริงอยู่ตรงนี้
กูไม่ได้พูดอะไรเฮียก็มันมันรบกวนเขา
เลย
ไม่ใช่กูไม่ได้พูดอะไรเขามึงรบกวนเขาเขาเขาเออมันเสียงดังเออ
ลุงอยากพูดไม่ใช่เหรอลุงพูดเลย
ไม่อยากพูดอะไรเลย ไม่มีเฮียมันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
ทุกทุกคน
เฮ้ย normal ก็ได้ normal ก็ได้
คนเราฟังอยู่ครับ
เฮียลุงแม่งแหวนเต็มนิ้วเลยว่ะ
ใช่
ใครอยากพูดกูพูดเอง
อยากรู้สาเหตุไปดูใต้คอมเมนต์ครับ
คือเรื่องเนี้ยทุกคนอยากรู้จริงไอ้เรื่องที่ตอนไอ้คิมเอาสาวสองคนเข้า training พร้อมกันอ่ะ
เฮ้ยจริงเปล่าวะ
คือนี่คือ
เฮ้ยไอ้เฮียเรื่องนี้อยากรู้ว่ะ
จริง
ไอ้เหี้ยคือ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในสภา
เฮ้ยในสภาละห้าแสนนะอ่าโดนมึงเคยมึงเคยโดนนะ
จ่ายว่ามีตังจ่ายไหม
ยังไม่เคยดีเหรอ
ผมตาบอดนะเมื่อกี้อ่ะผมตาบอดนะ ผมตาบอดนะ
ครับพี่
พอพอพอตอบปัญหาทางบ้านก่อน
ว่าไง
อ่าโอเคว่าไงอะไรครับเนี่ย
ไม่
ใครไม่ปลดรบก็ไม่ต้องซ่อม
ไม่กลม
เอาเอาคนที่ปลดปลดรบครับ
อ่าแมรี่เชิญครับแมรี่เชิญครับ
โอเค
ถามว่าเหตุผล
เดี๋ยวเอาแค่คันเดียวพอมันนู่นวายไม่ต้องแล้ว
โอ้ยพูดไงดีวะ
เดี๋ยวไปหาที่พัทยา
จ้าเดี๋ยวไปหาแล้วจ้า
เหตุผลเหตุผลที่ยุบเพราะว่า
ไปดูใต้คอมเมนต์ครับ
ลุงยังไม่รู้
เออเราดูใต้คอมเมนต์เลยครับ
เออเราดูหน้าเพจ
โพสยังอ่ะโพสตอนไหน
มันมันจะเป็นต้องอ่าอธิบายแบบยาว
เดี๋ยวนั่นแหละครับอ่านคำชี้แจงหน้าเพจเลย OneShot
ก็คือในในในเพจ OneShot จะชี้แจงทุกอย่างเหรอครับหรือว่า
ๆครับผมสาเหตุที่ยุบแก๊งครับ
อ๋อทุกทุกอย่างเลยใช่ไหม
ถ้าถามมันไม่อยากเล่นกันแล้วหรอ ทุกคนอยากเล่นหมดเลย
เจอเคสติดพันฮะ
ยังตีมีครบทุกแก๊งเลย
ใช่ยังดีไม่ครบเลยครับ ยังขาด โอพีแม่คณิง
จัดมา
เขาบอกว่าจะไปตั้งแก๊งที่สตาร์คอมมูนแน่ๆอ๋อใช่แมรี่เองเป็นหัวหน้าแก๊ง
อันนั้นแมรี่ตอบเองโอเคอะไรวะเนี่ย
ใครจะซ่อมปลดรถล็อกให้ข้าพเจ้าด้วยเด้อ
ปลดรถล็อกอะไรวะ
เก็บช่างไหม
ไม่ใช่พี่
นี่ครับช่างเหลือบแดงเหลือบแดง
เก็บช่างไปหลักแรงได้ไหม
ไอ้เหี้ยจะซ่อมรถหรือจะคุย
ไม่ใครจะถามมาอีกครับถาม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 เข้ามาเรื่อยๆเลย
ใช่ปะ
หมดหมดยังครับคำถาม
เสร็จยังครับ
ก็เอาเป็นว่ายังอยากเล่นกันอยู่แต่ว่ามันก็ต้องยุบเพราะมันหลายอย่าง
อ่าใช่ แต่นั่นแหละ แต่ถามว่าหลังจากนี้มีคนอยากเล่นต่อไหมก็บางคน
มันก็มีแต่ว่าก็จะมีคนเลิกไปเลย
ใช่
สิ้นสุด อืม
เล่นมาเยอะแล้วอ่ะสองปีกว่าแล้วอ่ะก็
แล้วก็
พักไปแล้ว
แล้วก็ที่คนชอบมองว่าแกงเลือน
เอาเป็นว่าสิ้นสุดชื่อ OneShot ที่ตรงนี้
เนี่ยเดี๋ยวไล่ให้คำถามแรกครับมีเอ่อผู้ชมทางอากาศถามมา ถามว่าวันก่อนนี้ยุบรอบนี้ยุบจริงเลยไหมครับ
ครับ
เออยุบจริงทุกรอบครับ
ไม่ไม่ถึงว่ายุบแล้วมีอีกไหม
ใครถามอะไรเข้ามาเลยนะ
ไม่รู้ครับเป็นเรื่องของอนาคต
ถามมาได้เลย ชิว
ๆอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้
อ่าแต่ก็คือยุบยาว
ก็
อ้าวชุดทหาร
ตั้งตั้งไว้ว่ายาวครับ
ถ่ายถ่ายไปได้ไหม
เอ้ยว่าได้
นั่นแหละแล้วก็ที่จะพูดก็คือแบบที่คนมองว่าเลือนหรืออะไรอ่ะแค่ไม่มีใครมามองมุมนี้แล้วก็ไม่ได้โกกันทุกคนเขาอยากเล่นเกมแบบเกมไม่ได้อยากมา stream ให้ดูตลอดอ่ะ แล้วก็จบก็จบในเกมไม่ได้แบบไปอะไร แต่บางคนก็คิดว่าแบบแยกแยะกันไม่ได้คือแยกแยะกันได้ทุกคนแค่ทุกคนอยากคิดไปเองแบบไม่ใช่ฝั่งเราอ่ะ
อืมที่มองว่าเรือนอาจจะเป็นเพราะว่า OneShot เดินแรงใส่คนอื่นตลอด คือสุดท้ายอ่ะ story มันต้องเดินอ่ะถ้า
เอางี้เอางี้ปิ้งเดี๋ยวสรุปให้สั้นๆเดี๋ยวสรุปให้สั้นๆแก๊งเราอ่ะตั้งมาเพื่อเล่นจริงๆถ้าไม่เดินแรงมันก็ไม่ได้เล่นไง
คือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่แก๊งนี้แก๊งเดียวปกติแก๊งมันก็ต้องทำไว้เล่นมันไม่ได้ทำไว้เป็นครอบครัวถ้าอยากเป็นครอบครัวก็ต้องไปทำเสื้อครอบครัว
ได้เราตั้งมาเพื่อเล่นเล่นอย่างเดียวแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลย เดินแรงก็ตาม
เขาบอกว่าให้ชอเลือน
ไม่ได้เป็นพระเอกในสายตาคนอื่นแค่นั้นแหละ
เดินแรงตามบริบทแก๊งอ่ะมาเฟียมึงจะเดินเบาเหรอเป็นมาเฟีย
มันไม่ได้เป็นคำว่าพระเอกหรอกมันแล้วแต่คนมอง
ถ้าถ้าพูดง่ายก็คือที่จริงอะรายละเอียดอะเดี๋ยวจะโพสใช่ไหมลุงก็คือโพสลงไอ้เพจ OneShot ในฟาซิโบโอเค
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอสักประมาณห้าทีเดี๋ยวหัวหน้าแก๊งเราจะเข้ามาแถลง
ของช่องทางคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กอะ
มาร์คซักเคอร์เบิร์กใช่อะไรวะน่ะ
คือที่จริงแล้วมันก็มีมีเหตุผลหลายเหตุผลแต่ว่าบางอย่างเออ
เรายังพูดในนี้ไม่ได้
เออพูดในนี้ไม่ได้แล้วก็บางอย่างที่พูดได้แล้วก็เออเราจะพูด soft ๆแล้วกันคือบางสิ่งบางอย่างมันก็การเล่นเกมเนาะแต่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ที่ใช้อารมณ์ด้วยใช่ไหมความรู้สึกอะเอาความรู้สึกเข้ามาเล่นเยอะบางทีการการเอ่อพูดคุยหรือการเจรจาหรืออะไรบางทีมัน in character แล้วก็ out of character บ้างเป็นบางครั้งบางอย่างบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นตรงเหมือนกันเสมอไปใช่ไหมล่ะถ้าเราไม่ถูกใจก็นั่นแหละ มันก็อยู่ด้วยกันยากอะไรประมาณเนี้ยหมายถึงว่าไม่ใช่คำว่าถูกใจดิมันมันไม่มันไม่นั่นแหละอืม <laughs> กูรู้แล้วถ้ากูพูดกูบินแน่ กูบิน
พูดอะไร
ก็คือมันมีเรื่องที่พูดไม่ได้แล้วก็หลายๆอย่างที่
พอกูพูดแล้วกูรู้เลยว่า
อะไรไปแล้วมันก็ขัดขัดกับหลายๆอย่างซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่โอเคหรือว่าเราแบบขัดใจอะไรเราก็แค่ต้องเป็นคนต้องไป
เออ
เพราะว่ามันแก้อะไรไม่ได้
ใช่
ในเมื่อเราก็แสดงความเห็นหรืออะไรไปหลายๆอย่าง
ก็ถ้าถ้าในส่วนตัวที่ที่เจอมาก็คือเล่นกับใครแล้วโดนแบบเหวี่ยงใส่แบบกูไม่อยากเล่นกับมึงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกูออกกูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วกูไม่อยากเล่นกับมึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออในส่วนตัวนะ
กูไปก็ได้ใช่ไหมกูไปก็ได้เลย
เออก็แบบว่าไอ้เหี้ยมันก็คือเกมมันก็ต้องมีตัวร้ายตัวดีพูดถึงในนี้ไม่ได้อะไรนะแต่ก็นั่นแหละใครมันใช้อารมณ์เยอะเกินไปจนเห็นแล้วมันแบบไม่ไม่สนุกอ่ะก็เลยไม่ไม่อยากเล่น
ก็ไม่ได้อยากว่าแต่ว่าก็ผ่านมาแบบสองจุดที่เคยเล่นแก๊งมาหรือว่าอะไรมันก็เข้าใจเข้าใจทุกอย่างอ่ะแต่ว่ามันต่างกันตรงที่คนน่ะจะเห็นแค่มุมที่แบบฝั่งคนที่อ่าที่เขาแบบที่เรียกว่าไงดีวะ
คุณดูฝั่งไหนคุณก็เห็นฝั่งนั้นอ่ะ
ดูฝั่งไหนก็เห็นฝั่งนั้นซึ่งฝั่งเนี้ยตั้งแต่นี่เข้ามาคือทุกคนไม่ได้โกกันเยอะมากแล้วทุกคนก็น่าจะเห็นว่านี่ก็พยายามจะแบบให้ทุกคนอ่ะดูแค่เป็น story เพราะบางคนมันเริ่มแยกแยะไม่ได้แล้วอันนี้คือส่วนหนึ่งด้วยนะ
ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราที่แยกแยะไม่ได้นะเหมือนคนอ่ะที่อินเกินไปแล้วไม่แยกแยะ
แล้วก็มาด่ากาดอะไรไปเรื่อย
ใช่แล้วแบบเป็นคนที่เนี่ยเป็นคนที่เล่นแก๊งก็ส่วนแก๊งบุคคลก็บุคคลแต่ว่าแบบเหมือนพอตั้งแต่เล่นนี่มาก็ไม่ได้บอกว่าอะไรหรอกนะแต่บางคนมันก็ยังอคติด้วยความเป็นแก๊งอ่ะ
ก็ประมาณนี้ในซอฟต์ๆในส่วนของ
อะไรวะพี่มองเหรอ
ที่เหลือก็ติดตามในเพจ
กับ
ก็เนาะ
เออกับไอ้ไอ้เงี้ยคืออ่ะถ้าถามถ้าพูดในมุมแบบเอ้ยพูดอย่างนี้คือไม่ไม่ถูกใจใครอะไรหรือเปล่าที่จริงมันก็มันจะว่าอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่คือ
เอาเป็นว่าตรงนี้เราไม่พลาดพิงใครดีกว่า
ใช่แต่สุดท้ายแล้วคือเอางี้แต่ละแก๊งอ่ะเราเล่นเล่นมาก็จบคือถ้าถ้าจบมันก็จบ
สรุปง่ายๆคือตอนนี้เราเรา feel ในการเล่นเราหมดลงอ่ะแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรอ่ะ
เราไม่ได้มีติดติดใจอะไรกับใครข้างนอกด้วยอยู่แล้วพูดตรงๆเลย
แต่เพียงแค่ feel เราจะ active เหมือนเดิมมันไม่ไหวแล้วแค่นั้นเอง
ไม่ได้โกรธแค้นใครใช่ไหมทุกคนตรงนี้
ไม่มีโกรธแล้วมาเล่นเกมอยู่แล้ว
หมายถึงว่าไป
โกรธ
คือข้างในกับข้างนอกอันนี้อยากหมายถึงเคลียร์นะหมายถึงว่าข้างข้างนอกคือเราไม่ได้ติดใจอะไรใครใช่ป่ะไม่
ไม่
ไม่เหลือ
ไม่มีสีสัตว์
เพื่ออะไรอันนี้เพื่ออะไร
ข้างในไม่มีแต่ข้างนอกไม่เหลือ
อ่า
ไอ้เหี้ยแล้ว
ไม่ใช่
ผู้ก่อตั้งกูจะเข้ามาไหมเนี่ย
ครั้งสุดท้ายว่าไม่มีใครมีบัตรแก๊งแล้วใช่ไหมดูในกระเป๋า
ไอ้พวก
ไม่มีครับ
กลัวโดนไล่ออกกลัวกลัวโดนไล่ออกปะเนี่ย
นั่นแหละก็ใครที่อยากจะพาคนในแก๊งไปช่วยเล่นก็เล่นได้นะเผื่อมันก็น่าจะมีคนเล่นอยู่
เออใครอันนี้เราก็ฝากถึงหมายถึงว่าใครใครที่เล่นต่อก็เป็นกำลังใจไม่ว่าจะตรงนี้หรือตรงอื่นก็ขอให้ทุกคนเล่นด้วยความสนุกครับแยกแยะข้างในข้างนอกหมายถึงว่าอย่าไปติดใจอะไรกันข้างนอก จากคนที่
พี่แม็ก
ที่ที่แบบว่าพักไปแล้วก็ก็เห็นหลาย ๆ อย่างแบบมันก็ได้ได้คิดอะไรเยอะเกมนี้มันใช้ความรู้สึกเยอะก็ต้องระวังกันต้องต้องหักห้ามใจกันหน่อย
นั่นแหละครับแล้วก็ฝากติดตามคนที่ยังเล่นอยู่คนที่ยังดำเนินชีวิตตรงนี้ต่อไป
พี่ครับมีคนมา
ไม่ว่าจะในบทบาทไหนบทบาทแก๊งที่ไปอยู่อื่นๆหรือบทบาทประชาชนของใครก็แล้วแต่ก็ฝากติดตามด้วย
พี่เหมือนจะมีร่างสองร่างสองมาคุยด้วยครับพี่
เดี๋ยวทรงน่าจะเหงาคนเนี้ย
โอ้มีคนมาซื้อตัวหนูแล้ว
เดี๋ยวเรียกเรียกวิญญาณมาสิงร่างไป
เดี๋ยวในในส่วนของกูนะสุดท้ายนะกูอันนี้กูพูดคนของของเรื่องกูคนเดียวคือกูขอบคุณพวกมึงทุกคนเว้ยมึงคือชุดที่เก่งที่สุดใน โอ เอส กูบอกแค่นี้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ทุกคน
อันนี้เขาไม่ได้หมายถึงเรานะเธอเราสองพ่อเราสองคนออกมาก่อน
ใช่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงสองคนหรอก
มีคนจะขอพูดอ่ะเอ้ขอพูดหน่อย
อ่ะว่าไป
มาเลยครับพี่
สุดหล่อ
พี่พี่ชายหัวแดงมีดแดงของน้อง
สุดหล่อ
สุดหล่อครับมาดิ
พูดเลยพูดเลย
ดูแล้วครับ
อ้าว
ใช่ครับมาพูดหน่อยครับ
ขออนุญาตสิงร่างครับ
ตรงเนี้ยใครก็ได้
โตครับ
อะไรเหี้ยอะไรอะไรวะนั่น
เสียงแตกเสียงแตกได้ครับ
บ้า
อนุญาตให้พูดได้ครับอนุญาตให้พูดได้มามาตรงกลางเลยมาตรงกลางเลย
พูดใช่ไหมครับ
มาตรงกลางเลยครับมาตรงกลางเลย
เนี้ยอนุญาตตรงอื่นไม่รู้
ขอบคุณแทนพี่เลขอบคุณแทนพี่เลออนด้วยนะคะที่ดูแล แล้วก็ให้การฝึกอบรมมาอย่างดีเขาโตเป็นผู้เป็นคนมากเลยครับขอบคุณ
จริงปะเนี่ย
มากดีค่ะ
เดี๋ยวโบเก้ป้าว่าไม่ใช่นะ
ก่อนหน้านี้เขาเป็นหมาเหรอหรือ
ป้าว่ามันหนักกว่าเดิมอีกนะ
เฮ้ยพูดพูดพูดถึงอ่ะไอ้รวมถึงคนที่ไม่อยู่ตรงนี้นะหลายๆคนอ่ะมาร์ตี้
มาร์ตี้ใช่ Tiger
มีลีออนมีมาร์ตี้มีใครอีก
Tiger
แล้วก็ลุงลีออนอีกคน
นี่ไง
โรนินบัง
โรนิน
บัง
โซโลโซโล
โซโลด้วย
เยอะเยอะ
โคโค่
ฉลามโค
ไอ้ไน
เขียว
ไอโคไอเขียว
เทพา
เทพา
พี่ไนท์อย่าไปพูดถึง
อีกคนนึงชื่ออะไรนะ
ลูรุตลูรุต
อารุ มีคนนึงพี่
มามามาเออก็ถือว่าผ่านเข้ามา
พี่ทันโต๊
ทุกคนแหละ
เออพี่ทันโต๊
พี่จอร์ดอ่ะเออพี่จอร์ดอ่ะ ทุกคนอ่ะที่อยู่ตั้งแต่วันแรกเลยที่ตั้งแก๊งกันมาขอบคุณมากเลยครับทุกคน
ขอบคุณ
นี่ถือว่ายกใช่ไหมคะ
ฮะ
อะไรวะ
นี่นี่นี่
โอ้โหอะ ขอบคุณที่ที่ที่ร่วมร่วมเส้นทางกันมา
นี่ที่นั่นแหละไม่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 คิดไอ้ไทเกอร์มาน่ะยกยกไว้หมดเลย
เขาบอกว่าพี่ดีหันไปทางอื่นกับคนอื่นหมายถึงว่าอะไรนะ
ไทเกอร์
นี่
ตรงนั้นอะ
หันไปทาง
โอเค
ไม่ใช่
ประกาศตรงนี้เลยนะครับ
ไอ้เหี้ยมึงลืมคนนึงไปได้ไงวะ
นี่นี่แก๊งทั้งหมด
มีใครจ่ายตังค่าซ่อมรถ
ไปมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
เออ
เขามาเลย
แบบนั้นแหละที่หมายถึง
เขามาเลย
ไม่มันมีคนนึงที่มึงลืมอ่ะ
อ๋อเขาบอกว่าหันคนละทาง
เพื่อนรักไฮชอมึงลืมได้ไงวะ
แล้วมันยืนนิ่งทำไมอ่ะ
ใครวะ
ใครวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมันขึ้นโกอยู่มันขึ้นโกอยู่
เออ
โฮมอ่ะ
ไอโฮม
ไอโฮมอ่ะ ไม่ตอนนี้ไอโฮมมีดแรงหนึ่งเว้ยมันไปฟาร์มอยู่ดาวเทา
มันมีข่าวพี่โฮมเขาไปไปเมืองนั่นนะเมืองสีฟ้า
มันฟาร์มอยู่ดาวเทามันจะ
ใช่ใช่ใช่รู้อยู่มันไปอยู่กับเพื่อนมัน
แล้วมันจะไปอยู่แก๊งไหนอ่ะ
ไม่รู้มัน
เขาถามว่าเนี่ยไฮชอคิมอะไรเนี่ยกับเคสไหม
อ๋อจ้างจ้างก็ไปครับ
เดี๋ยว
หมายถึงจ้างด้วยไอจีเหรอ
โอซี
มึงนี่เก่งเหลือเกินเลย
ไม่ใช่ ตัวละครลับตัวละครลับ
ปืนปืนหนึ่งมีดหนึ่งครับว่างหลังจากนี้อยู่เหมือนกันครับจ้างก็ไป
ไอ้ใครวิ่งไปบอก
ไม่ไม่
ว่างเลยช่วงนี้
ไม่ไม่พี่ไม่ว่างพี่
เรามาตั้งเป็นแก๊งประชาชน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วขึ้นโกเสร็จแล้วขึ้นโกเสร็จแล้ว
เดินจัดอย่างเท่เลยนะ
ใกล้รีแล้วใกล้รีแล้ว
เท่เลยนะ
ใกล้รีแล้วใกล้รีแล้ว
ใกล้ดีแล้วเดินซะเท่เลย
เฮ้ยไอ้หนุ่มรอวิ่งวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเมืองจะรีแล้วตุลอ
เดี๋ยวเมืองรีไอ้หนุ่มเร็ว
ให้ไป
เดี๋ยวไม่ได้พูด
พวกเราตม
เมืองรีพอดี
อ่ะอันนี้คือ
นะกุ้ย
เป็นเป็นหนึ่งหนึ่งในผู้
ตรงนี้ได้ไหมมันไม่ได้ยิน
อ่ะ shouting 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 ตอนนี้อ่ะโอเคถึงเวลาที่หนึ่งในผู้ก่อตั้งจะพูดครับ
ดูดูอะไรวะ
ไม่ถ้ามึงรีกูก็ไม่เข้ามาแล้วนะมึงไปพูดคนเดียวเลยนะ
แม่ทำทำไม
ได้ยินได้ยินป่ะ
ตั้งของเออละ shouting ดิ
แป๊บนึงนะ
ครับ
บันไดนี่มันขึ้นยากขึ้นเย็นนะ
เอาเป็นว่าระหว่างที่พี่ไทเกอร์จะพูดก็บอกว่าอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดอะไรคนในนี้เลยค่ะดูให้มันเป็นเกมหลังจากนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนก็จะเลิกเล่นอยู่แล้วค่ะ
โอเค one shot วันสุดท้ายมันจะไม่มีกูได้ไงวะไอ้เหี้ย
เจ๊กี่บาทเนี่ย
รอจนเมืองจะรีอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูไม่มีอะไรจะพูดอ่ะก็ ไม่รู้อ่ะกูก็ขอบคุณพวกมึงนะเว้ยที่มากันจนถึงเนี้ย กูวันเอาจริงๆเลยนะวันแรกที่แบบที่ตั้งกันขึ้นมาที่แบบ อยู่กันมาไอ้เหี้ยแม่งมีแต่อุดมการณ์เว้ย แม่งไม่มีไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะไม่ได้มีแบบอะไรเลยอ่ะสิ่งที่มันมีทุกวันนี้ได้อ่ะเพราะว่ามันมีพวกมึงเว้ย มันมีพวกมึงอยู่มันทำให้ถึงแบบมีวันนี้ได้อ่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้แม่งเราจะเราจะแบบจากกันไป แต่ว่ามันก็เป็นแค่ มันมันก็ไม่ใช่แบบจุดสิ้นสุดอะไอ้เหี้ยเราก็ยังพบเจอกันได้อีก นั่นแหละ ขอบขอบคุณทุกคนที่ที่เข้ามาอยู่ร่วมกันอะ นั่นแหละ
อ่าบูมหน่อยดิมีหมดยัง
ใครจะอยู่ใครยังอยู่ไม่นิ่งนะเดี๋ยวกูเตะคะเตะขาหัก
ไอ้ปิ้งบูมเบลหมดละหัวหน้าแก๊งเก่าหมดละ
บูมบูมอะไร
เฮ้ยพวกมึงรู้ว่าความหมายของของคำว่า one shot อะมาจากอะไรรู้ป่ะ
เออ ใช่บอกบอกวันนี้ไปเลย
ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวฟัง Tiger พูดไอ้เหี้ยคำนี้มันต้องเป็นคนคนนี้เท่านั้นไหม
ใช่
one shot ใช่ปะ
ใช่
โอนี่ย่อมาจากอะไร
เฮ้ยอย่าไปทางตลกที่เมืองจะลี
เมืองจะลีแล้ว
นอสิง
คำว่าคำว่า one shot อ่ะ มันเหมือนกระสุนที่พุ่งตรงออกไปเว้ย มันไม่มีทางหยุดอ่ะ มันไปเป้าหมายเท่านั้น ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกเป้าหมาย มันก็พลาด มันก็เหมือนชีวิตเราอ่ะ มันมีโอกาสแค่ไม่กี่ครั้งเว้ย มันก็แค่ว่ามึงทำให้เต็มที่ ถ้ามันพลาด มันก็พลาด ถ้าเกิดว่ามันได้เป้าหมายต้องมันก็ มันก็ประสบความสำเร็จอ่ะ
เจ
ไอพี่พี่จำผิดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เลย
กูก็พูดไปเรื่อย
มันมันมันแบบว่ามันไม่ใช่ว่าพอยิงไปแล้วถ้าเขาไม่ตายเราก็ตาย
เออถ้าเขาไม่ตายเราก็ตายไม่ใช่เหรอ
ลืม
เออเออลืมลืมลืม
เหี้ยพูดนานไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจะเอารถสอง
ลืมลืมเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เออเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
เผื่อทุกคนอยากจะรู้ความหมายของคำว่า one shot นะครับ เดี๋ยวต้องให้ผู้ก่อตั้งครับ เป็นคนอธิบายความหมายของคำว่า one shot นะครับ
one shot อะครับ ก็คือกระสุนที่พุ่งออกไปครับ ถ้าเกิดเขาไม่ตายเราก็ตายครับ
เย้
เย้มีเสียงปืนด้วย
ไอ้เหี้ยเฉียวหูไปนิดเดียวไอ้เหี้ย
เว้ยไข่โรนิน
เออต้องมีโรนินมา one shot one shot
เหมือนน้องว่าโรนินบอก one shot สู้สู้
เออ
เออใช่
สู้กับใครอ่ะ
สู้สู้กับใคร
อยาก
ไม่สู้กับใครทั้งนั้นแหละตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
อยากหาโรนินไปหาแถวลาดพร้าวได้นะครับ ตอนนี้ ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องเลยครับ
ถ้าถามว่าสู้เพื่ออะไรนะ ตอนนี้ก็ตอบได้อย่างเดียวสู้เพื่อโปเกมอนครับ
อ่าจอยจอยจอยฮะ ใครอยู่ต่อก็เป็นกำลังใจให้
เขาบอกว่าทั้งหมดที่พูดมาพี่ Tiger พูดรู้เรื่องสุด
เอาเหรอ
ตามนั่น
ตามนั้น
มันมันก็อย่างนั้นแหละ คือทุกงานเลี้ยงก็ต้องมีการเลิกลานะ เพราะว่าเราก็อยู่กันมาค่อนข้างเนิ่นนานละ มันก็อาจจะถึงเวลาที่แบบเราต้องแยกย้ายกันไปตามทางของเราอะบางคนก็อาจจะเอ่อทำตามความฝันของตัวเองอยู่ อาจจะยังอยู่ในเมืองต่ออย่างอะไรต่อก็สู้ๆเว้ย กูก็จะคอยติดตามพวกมึงเว้ย ส่วนคนที่ไปตามทางของตัวเองก็ขอให้พวกมึงประสบความสำเร็จในชีวิตนะ แล้วก็ให้แบบช่วยเหลือ support อะไรก็ก็คุยคุยกันได้จอยๆ เพื่อนกันเว้ย
แก๊งมาสเตอร์รออยู่
แล้วก็สุดท้ายนี้ เขาชอบบอกมาว่าอย่าว่าพี่ปิ้งค่ะ
ไข่ปิ้งทำคนเดียวครับ
อย่ามาปิ้ง
แต่ไม่ทันแล้วครับ
ไข่ปิ้ง
ไม่เป็นไรครับทุกอย่าง
ปิ้งคนเดียวครับ
ให้ผมรับเองคนเดียว
โอเคก็
ใช่ครับพี่พี่หัวฟ้า
เอางี้ครับทุก story ทุกบทบาทไข่ปิ้งทำคนเดียวครับ
เอาจริงๆคือ
พี่ปิ้งมีแฟนแล้วนะคะเนี่ย
เหมือนเหมือนที่ไข่ปิ้งพูดเมื่อกี้นะคือเราพูดไปแล้วอะว่า เราที่เราอาจจะดูดุเดือดดูแบบ ตีแม่งทุกแก๊งเลยคืออะไรเงี้ยคือจุดประสงค์เราคืออยากมาเล่นอยู่แล้วอะ เราอยากให้แบบเล่นกับทุกแก๊งเราเล่นกับทุกคน เพราะว่ามันเป็นชื่อของคำว่าแก๊งอะ ในเมื่อการเป็นตั้งขึ้นมาเป็นแก๊งแล้วอะเราก็พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะใส่ มันอย่างนั้นมากกว่าเว้ย
ใช่ รอบนี้ถือว่า soft soft แล้วนะ
ใช่บางคนอาจจะมองว่า มองว่าไอ้เหี้ยมึงก้าวร้าวมึงนู่นมึงนี่แต่ว่าคือเราเราไม่ได้มีจุดประสงค์อย่างนั้นเว้ยคือเรามาเพื่อมาเล่นอ่ะ เราไม่ได้มาเพื่อแบบมามาเก็บมานู่นมานี่อะไรเงี้ย
ใช่
ก็ ก็ดีแล้วถือว่าที่พวกเราได้เล่นเพราะว่าก่อนที่จะไม่ได้เล่นไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นอ่ะ มีของก็ต้องเล่นแค่นั้น
ครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
มือจะลั่นไกลแล้ว
ขอบคุณเมลี่
ทะเล
อะไร
ขอบคุณเมลี่ดาวยั่วนะครับที่ให้การสนับสนุน
คือกูนั่งตั้งนาน
ไม่มีมีคำถามครับไข่ปิ้งมีหวานใจหรือยัง
ต้องไปเก็บ
มีเมียแล้วครับ
เรือเรือดำ
ไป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 เก็บรถเก็บรถเก็บรถย้าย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 
อย่าอย่า
เปลี่ยนชุดด้วยแล้วก็
เฮ้ยวัยรุ่นเก็บรถเก็บรถวัยรุ่น
พี่ Tiger ฝากฝากโพสต์ข่าวด้วยนะครับพี่
พี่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 
ว่า
สุดท้ายผมผมขอบคุณพี่นะที่แบบสุดท้ายมาอยู่ร่วมกันอ่ะ
เอ้ยพี่คิมอย่าตีเล่น
ได้ชิวๆเลยเต็มที่
ขอบขอบคุณพี่มากนะครับที่แบบ มาช่วยช่วยสอนหลายๆอย่างกับผมกับคนในแก๊งกับอะไรเงี้ยแบบมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เยอะมากอ่ะจากแบบคำสอนของพี่จากแบบสิ่งที่พี่ช่วยสิ่งที่พี่เตือนอะไรเงี้ย
ยินดีอยู่แล้ว ถ้ามันทำให้ชีวิตเรามีข้อคิดดีๆอ่ะบางทีข้อคิดบางข้อคิดมันมันหาซื้อไม่ได้ มันเรียนรู้ไม่ได้ มันต้องเจอด้วยตัวเองอ่ะ
ครับ ขอบคุณมากพี่ขอขอขอโทษนะพี่ที่มันได้มาแค่นี้
โอ้นี่ก็สุดยอดแล้วนี่ก็เกินฝันแล้ว
พี่คิมให้
ไม่คิดว่าจะมาเล่นจุดนี้เลย
ไหนไหนคิม
ไปเราเดี๋ยวจะ แยกย้าย
เดี๋ยวจะตายกันเหรอ
สงสัยคือในเพจครับ
ไปเล่น airdrop ประชาชนได้แล้วมีเพื่อนประชาชนแล้ว
เฮ้ยจุบลุงเช่หน่อยไม่เบดี
ไอสัตว์แล้วเก็บรถไม่ทันอีกโธ่
เชื่อพวกกู one shot ให้พวกมึงจำไว้ใส่ในกระบาลก่อนคนต้องมองบนบัลลังก์พวกมันคานหมอบยังมาบานบอกเขาแค่นัดเดียวทำมึงเลี้ยวแล้วปลพบแล้วในนรกมันคงไม่ทรมานหรอกไอ้น้องถ้าแก่ใครวันก็บอกมาอ่อนไปซ้อมไม่พอก็ออก